สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบ้านทาครับพี่น้องครับ อัปเดตสถานการณ์ครับตลาดเสรีครับพี่น้องครับ พุทธมณฑลสาย 5ครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ ป๋าโก้ลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเอ้ย ติดตามให้แน่ครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สปอตเพิ่นโฆษณาครับ พาพี่น้องมาอัปเดตสถานการณ์ตอนนี้สิ5 โมงแลงแล้วครับพี่น้องครับ หลังจากที่น้องฝนมาเยี่ยมยาม ตอนนี้ก็ ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาอัปเดต เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาครับ สถานที่ก็สิคับแคบแหน่จักหน่อยพี่น้องครับ สถานที่คับแคบพอสมควรครับ ตลาดเสรีพุทธมณฑลสาย 5 สามพรานครับพี่น้องครับ นี่ครับ จวดจาดฟาดบึ้ม วันนี้บัตรราคาเท่าไหร่
ไม่รู้คงเท่าเดิมเลยมั้ง
นะ
200
ครับผม
เพราะบัตรที่คืนไปมัน200
โอ้200ครับยืนยันจากผู้จัดครับ บัตรละ200พี่น้อง มี FC ถามมาว่าบัตรเท่าใดว่าซั่น บัตรละ200ร้อยละ2บัตรครับ <laughs> 1บัตรครับ200ครับ ตอนนี้อยู่ที่ ตลาด โอ้ยพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ บ่มีจืนบ่มีแชร์ดอก ลานคอนกรีต นั่นเห็นบ่แล้วแล้วเด้ LED จอ LED อ้าว โอ้ยูทูบเบอร์ ซุ่มแล้วซุ่มแล้วยูทูบเบอร์ ก็นากับเขาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ไฟระบบไฟ ครับผม ครับมอนิเตอร์ เหมือนเดิมครับ ลำโพงซับเปิดได้ข้างซ้ายข้างขวาหรือข้างซ้ายเปิดได้ครึ่งหนึ่งเนาะ เห็นบ่ ลำโพงซับเปิดได้ข้างหนึ่งข้างเดียวบ่นิดเดียวบ่ ดังบ่เต็มเนาะแต่ว่าก็เปิดได้คือเก่าล่ะแต่ว่ามันขวางถนนเพิ่นครับ จวดจาดฟาดบึ้ม หมองเก่าครับห้ามเลี้ยวขวาหมองเก่าครับ ชาเขาแล้วครับชาเขาแล้ว ชาเขาแล้ว น่าเว้ยสุดยอดดีพี่น้องเลย มาเด้อครับ มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ รถใส่จอพี่น้องรถใส่จอ รถใส่จอจอใส่รถ
วางขวางคนไว้แต่ มันลงจ่ออยู่ก็ได้ มันก็รู้เว้ย
ปลอดโปร่งครับหลังจากที่ฝนมา มัง บ่ายๆนี่ครับตอนนี้ครับ เลี้ยงมือเลี้ยงมือเลี้ยงมือ จวดจาดฟาดบึ้ม ซอยกันคนละไม้คนละมือพี่น้องทีมงานบ่หลับบ่นอนเฮา ซอยกันเด้ บ่ซอยกันบ่แล้วเด้ ฉากเขาแล้วพี่น้อง ฉากเขาแล้วเฮาก็5 โมงครับพี่น้อง6 โมงนี่ มีวี่แววแล้วว่าสิได้จวดจาดฟาดบึ้ม6 โมงบ่เกินทุ่มหนึ่งนี่ครับ จวดอย่างเดียวแล้ว สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา เดินทางไกลเติบไปเด้อมื้อนี้ครับ200 กิโลครับ จากพัทยาสาย3มานี่ ประมาณ200 โล ปาโกก็มาฮอดตั้งแต่พุ่นละ9 โมงเช้า9 โมงกว่าๆพุ่นละครับ มาครับ พักผ่อนตัว ครับเช็ครถเช็คเรือแล้วก็พักผ่อน หย่อนกายาครับได้เวลาแลงๆก็มาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งตัว ดาราประจำช่องครับ จำหน้าจำได้แล้วครับ แต่ละผู้แต่ละคนครับคอนวอยหน้าเก่าหน้าใหม่ผสมผสานกันไป ครับ กำลังเข้าที่เข้าทางแล้วพี่น้อง บุคลากรเฮาบ่น้อยเด้ครับเบิ่งที่ย่างสวนไปสวนมาผู้ย่างสวนกันผู้ใดนี่ครับ เอ้ยสุดยอดอีหลีครับแต่ละแผนก คน สิขึ้นแล้วบัดนี้สไปเดอร์แมนกำลังสิขึ้นแล้ว จักหน่อยก็ขึ้นไปแล้วก็ ไฟขึ้นเช่นนั้นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะไฟ แสงสีครับ ขึ้นแต่เว้นเห็นแต่เว้นเห็นหุ่งเห็นเฮืองเฮ็ดได้เร็วครับพี่น้องครับ คันค่ำมืดตื่นตาแล้วก็ เห็นหุ่งเห็นเฮืองเนาะ เล่นกับไฟนี่ห่วย บ่เป็นท่าปานใดแน่เนาะ ต้องระวังแน่นะลูก ปั่นไฟไปนำเสียบไฟไปนำนี่ห่วย ลงกาวลงโพงไปหั่นบ่อยาก เสียหายกัน ช็อตฮอดเครื่องเสียง มาเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ครับ มาหาป๋าโก้เนี่ยมาทักทายป๋าโก้เนี่ยมาแลง FC สาวน้อย FC ป๋าโก้ ตลาดเสรีครับ พุทธมณฑล สาย 5ครับสามพรานครับพี่น้องครับ สามพรานสามพราน อัปเดตสถานการณ์ครับ 5 โมงแลงครับพี่น้องครับ 17 นาฬิกา 17 นาฬิกาครับนี่ครับลานเพื่อนครับ ทัศนียภาพครับ ภูมิทัศน์กะ บ่ค่อยเต็มร้อยปานใดล่ะเนาะมันมีต้นไม้ครับมันปลูกต้นไม้ มันก็สิบังแน่ล่ะนี่ แหน่ ต้นไม้สองต้น สามต้นแต่ว่าต้นนี้ที่บังหมู่นี่บังคักบังแน่นี่ กลางตลาดพี่น้อง ฟังเสียง ถอยรถพ่อว่าซั่น บ่พ่อส้นแม่นบ่ครับเอา นี่ครับเบิ่งภาพมุมกว้างครับพี่น้องครับ ภาพมุมกว้างๆ น่าเห็นบ่พี่น้อง สุดยอดเนาะนี่ละมีต้นไม้ต้นเดียวนี่แหละครับ ครับ เทิงเวทีกันนี่ละเสาไฟนี่ละห้ามเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนี่ละครับ เอาจวดจาดฟาดบึ้ม ครับผมกินแล้วบ่เขา นี่ครับโอ้ยงามแฮงเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ เอา อัปเดตสถานการณ์ครับโดยป๋าโก้สุริโยบันทาครับพี่น้องครับ พี่น้องได้เบิ่งได้แยงครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ อย่าลืมนะครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่ บ่ทันได้เบิ่งคลิปป๋าโก้ กดติดตามให้แน่พี่น้อง กดติดตามเนาะกด Subscribe เนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์เนาะพี่น้องเนาะโฆษณาไม่ข้ามแม่นบ่ <laughs> เอาส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ